ชุดนี้เป็นหมอนเป่าลมแคมปิ้งพกพาครับ แบบใช้มือกด ไม่ว่าจะเป็นแบบ หมอนนอนในเต็นท์ หรือแม้กระทั่ง หมอนรองคอเวลาขับรถเดินทางไกลๆครับ วิธีการใช้ไม่ยุ่งยากครับ หลังจากเลิกใช้งานก็แค่เอาลมออกครับ วิธีการใช้ก็คือ เพียงแค่ใช้มือกดครับ ไม่กี่ครั้ง ลมก็เต็มครับ นี่เลยครับ กดไปเรื่อยๆ หลังจากลมเต็มครับ ก็ให้เรา ปิดจุกได้เลย ทำจากเนื้อกำมะหยี่ครับ ไม่ขึ้นราไม่เปียกน้ำและก็ไม่เป็นไรฝุ่น นี่ครับ หลังจากกดลมเต็มก็ให้เรา ปิดจุกเรียบร้อยครับที่คือ น้ำหนักเบา มีขนาดโค้งเว้าเข้ากับขนาดต้นคอและศีรษะ ไม่ทำให้คอตกหมอนครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปแคมปิ้งครับ หรือแม้กระทั่ง ขับรถเดินทางไกลตัวนี้เหมาะครับ เล็กกระทัดรัดเวลาหลังจากที่เราปล่อยลมออก นี่ครับ น้ำหนักพอดีพอเหมาะ มีหลายสีให้เลือกครับ โดยเฉพาะคนที่ แคมปิ้งโดยมอเตอร์ไซค์ครับ ต้องการ ขนส่งแบบ เล็กรัดน้ำหนักเบา ปล่อยลมได้ครับ นี่เลยปล่อยลมครับ หลังจากปล่อยลมเสร็จเหลือขนาดแค่นี้ครับ นี่คือ วิธีการใช้งาน ใส่ลมเรียบร้อย เอาลมออก รีบกดเดี๋ยวหมดครับ หมอนเป่าลมแคมปิ้งพกพา หมอนรองคอ หรือแม้กระทั่งหมอนนอนในเต็นท์ครับ ใช้ดีบอกต่อเลยครับผมมีหลายสีให้เลือก